ครับนี่นะครับเป็นแผงแม่เหล็กสำหรับติดป้ายชื่อแล้วก็เครื่องหมายนะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ อัปเดตเป็นรหัส หกสิบแปด นะครับ ก็คือ เอ่อรุ่นเก่าจะใช้แม่เหล็ก สอง ชิ้นในการติดเครื่องหมายนะครับอ่าสีเหลืองนี้นะครับ แต่ว่ารุ่น หกสิบแปด นะครับก็คือจะเพิ่มเป็น สาม ชิ้นนะครับอ่า ลักษณะนี้นะครับ เนื่องจากว่าเอ่อเข็มรุ่นใหม่นะครับ มีพื้นที่กว้างขึ้นทำให้สามารถติดแม่เหล็กได้มากขึ้นนะครับ โดยความแตกต่างนะครับก็คือเอ่อรุ่นเก่าเอ่อจะเบากว่านะครับ แต่ดูดน้อยกว่า รุ่นใหม่จะดูดแน่นขึ้นนะครับ แต่ว่าน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ โดย หนึ่ง ชุดนะครับเอ่อทั้งทั้งสองชุดนะครับก็คือจะมีทั้งสองฝั่งเอ่อเป็น เอ่อแผงแม่เหล็กฝั่งในเสื้อ แล้วก็เอ่อแม่เหล็กสำหรับติดป้ายชื่อและก็เครื่องหมายนะครับอ่ะอันนี้ทางร้านเอ่อเน้นพัฒนาเป็นชุดสำหรับลูกค้าซื้อไปติดตั้งเองนะครับ เพื่อที่ว่าลูกค้าสามารถ เอ่อ ทราบวิธีการติดตั้งเพื่อในอนาคตถ้ามีปัญหาสามารถซ่อมบำรุงได้นะครับ อย่างเช่นเอ่อ การติดเครื่องหมายนะครับอ่านี่นะครับ เอ่อเป็นติดเครื่องหมายจะมีปลายแหลมทั้งบนและล่างนะครับ โดยแนะนำนะครับให้ปลายแหลมด้านล่างชนกับขอบด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ สามารถใช้ปลายแหลมบนและล่างเล็งให้เข้ากึ่งกลางได้นะครับอ่ะแล้วก็ เอ่อเมื่อติดได้ตำแหน่งนะครับ แนะนำให้หยอดกาวร้อนเพิ่มนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับอ่ะเนี่ยครับ พอผ่านไป อ่าในอนาคตนะครับ ลูกค้าสามารถเช็คความแข็งแรงแล้วก็ซ่อมบำรุงได้นะครับ อย่างเช่นอ่าชุดแม่เหล็กใกล้จะหลุดสามารถหยอดกาวร้อนเองได้นะครับอ่าเป็นที่มาที่ว่าทางร้านเน้นเป็นชุดสำเร็จรูปให้ลูกค้าไปติดตั้งเองนะครับ ตัวอย่างการประดับนะครับนี่นะครับ สมมติว่าเราติดปลายแหลมจนด้านล่างแล้วก็เข้ากึ่งกลางนะครับ เวลาประดับ เอ่อ จะเป็นแม่เหล็กดูดกับแม่เหล็กนะครับ การคลาดเคลื่อนจะน้อยกว่าแม่เหล็กดูดกับแผ่นเหล็กนะครับ นี่ครับแม่เหล็กดูดกับแผ่นเหล็ก จะดูดได้หลายตำแหน่งคลาดเคลื่อนได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแม่เหล็กดูดกับแม่เหล็ก นี่นะครับจะคลาดเคลื่อนน้อยกว่าดูดตรงตำแหน่งนะครับอ่านี่นะครับที่เราติดปลายแหลมจนด้านล่างทำให้ระยะห่างระหว่างเครื่องหมายแล้วก็ขอบบนของป้ายชื่อนะครับห่างประมาณหนึ่งเซน ก็ห่างประมาณหนึ่งเซนนะครับ